สวัสดีครับนี่มารีวิวในส่วนของตู้ลำโพงนะครับ วันนี้เราได้ตู้ลำโพงของค่าย Audio Jockey นะครับ มา สองเซตนะครับ เป็นเซตสี่คูณสองครับ มี sub bass สี่ใบนะครับ แล้วก็กลางแหลม สอง ใบนะครับ ตู้นี้ถือว่าเด็ดมากนะครับ ถ้าเราดูนะครับ ของใหม่ก็ราคาอยู่ที่ใบละเกือบ หมื่นสองพันสามพันฮะ ใบละนะครับ ตู้สวยงามครับ ตู้ เป็นรุ่นตู้ sub bass เป็นรุ่น นี่นะครับดวงล่างครับ ไม่ย้อนแสงรุ่น AJF หนึ่งแปด บี นะครับ AJF ขีดหนึ่งแปด บี นะครับ เป็น sub bass สิบแปด นิ้วนะครับ หูจับเหล็กนะครับ ตู้ มีการวางรูปแบบ ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นตัว วางฝั่ง R นะครับ right นะครับ ส่วนนี้เป็นฝั่ง L นะครับ left สามารถวางแยกซ้ายขวานะครับ ด้านหลังก็เป็น speakon นะครับ เดี๋ยวมาดูซีรีส์นะครับนี่ครับ Audio Jockey นะครับ รุ่น AJF ขีดสิบแปด บี นะครับกำลังวัตต์ก็ สองพัน วัตต์นะครับ พัน ถึง สองพัน วัตต์นะครับ นะครับ มีทั้งหมด สี่ ใบนะครับ ตู้ sub bass ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ราคาพิเศษชุดนี้นี่สบายๆเลยนะครับ งาน ข้างละสองใบนี่กำลังดีนะครับ ส่วนข้างบนเป็น mid high นะครับ สิบห้า นิ้วนะครับ ก็คือ เป็นรุ่น AJF สิบห้า เอ็ม นะครับนี่ครับ AJF สิบห้า เอ็ม นะครับ ก็คือ mid high นะครับ ตะแกรง เหล็กอย่างหนานะครับ สวยงามเลยนะฮะตะแกรงเหล็กอย่างดีเลย นะครับ Audio Jockey จริงๆก็มีทั้งหมด เซตสี่คูณสี่นะครับ เบสสี่กลางแหลมสี่นะครับ นี่ครับเหล็กแข็งโป๊กนะครับ เหล็กแข็งโป๊กเลย นี่นะครับ รุ่น AJF สิบห้า นะครับ AJF สิบห้า เอ็ม ก็คือ mid high นะครับ ตู้สิบห้า นิ้วนะครับ เสียงดุดันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เอาอยู่นะครับ ถือว่าเอาอยู่เป็นงาน พี เอ ได้นะครับมอนิเตอร์ได้ นะครับชอบมากเลยนะครับ ตู้รุ่นนี้นะครับ สุดยอด ตู้รุ่นนี้ไม่มีขยับเลยนะครับ ตั้งซ้อนสองซ้อนสามได้ไม่มีขยับนะครับ นะครับ Audio Jockey นะครับ AJ นานๆจะได้เจอนะครับ ตู้ผลิตภัณฑ์จากบริษัท Audio Jockey นะครับ เสียงดีครับ รุ่นนี้จะเป็น J-Bin นะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ นะครับ สนใจติดต่อมานะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สาม หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สาม หก ครับ สวัสดีครับ